มันหนังกว่าต้องสักตัวนี่มาจากชีวิต
อ๋อไอ้ตั้งเหนือเดียวเดี๋ยวตัวนู่นไปนู่นแล้ว
โน่ มัน
มันไม่เชื่อเลย
โอ๊ยก็มาเลย
มันตามมันทำไมตามมันมาห้าคนหนังอย่างนี้
ไม่เคยเชื่อนี่
ตามหน่อย อ๋อยังไม่น้ำ
เอาถือไว้ถือ โอ้แม่แม่งัวมาหมด วดแม่งัวมาเลยวด
ต้องก็ลายเหยียดแม่ตัวเดียว
ทำไมนะ
บอกไอ้มาแล้ว
โอ้ยผมนั่งนี่เลยวัวข้าต้องจะบูต้องเก็บไม่เลยรู้
วดมาลูกวด
มาที่
ทำไมฮะ
เดี๋ยวมึงอยู่นี่เป้อยู่นี่เป้ไม่รู้จะได้แต่ว่าวัวอยู่นี่กี่ตัวที่
นี่ตัวเมียหมดเลยเหรอ ทำไมเขาไม่เลี้ยงตัวผู้ไว้มั่งอ่ะ
นี่ตัวผู้มี
ตายใจมันเลย
ไหน
เรียกว่าลาแล้วตา
นั่นเลย
ไหนตัวผู้
นี่ตัวที่อะไร
เนี่ยเนาะ ฮะ
อืม
หมายถึงตัวไหนหมายถึงตัวไหน นู่นตัวผู้ขี่รถไง
เราทุ่มมือที่มือเราล้างนะ
ก็พวกมัน ง่ายสักตัวกัน
ตัวทุ่มได้แล้วเจ็ดได้เจ็ดวันบาผู้อื่นละ
อ่า
นั่นกุ้งกลางกุ้งกลางเหือนเกลือไม่ต้องวัวไปจุดแก้โคกมันอยู่เดี๋ยวโคกเราโคกโอ้ยจ้าตัวลมวัวจุดปัดเลยเราพื้
เอาถือ
ไปเลยไหม
มันตัวดำเอ็นเอ็นเดี๋ยวปาด
ไปเลยเนาะ
เราก็เรามัดแน่ตัวบ้านนี่มัดเลยทีนั้นตัวลงวัวจุดมาไอ้ยะ
แน่
จุดปัดเลยเราพื้ละ
เนี่ยเวลาบาโป้ไม่ตกกุ้งแบบนี้
<laughs> มันบีบสามจ้า แล้วในวัวมันสนาทางเดินจริงนะ
อืม
สวัสดีลุงเขาก่อน
ไปเลย
ฮะ
ไปเลยลุงเอ้ย ไปเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เพื่อ
แต่ว่าเราที่
อ่ะ
เดี๋ยวว่าเรา
เราเราเราหัวใครนี่
วัวงอด
เรานี่อ่ะนี่ของใครนี่
นี่เราวัวเราอยู่ข้างหลังวัวหลงอดข้าวหรอก
เราเราอันนี้ของใคร
อันนี้ของเราแต่วัวหลงอดข้าวเสียตัวห้าตัว
ไม่ไม่ไม่ใช่หัวเราเออ
ครับ
อ้าว
เรือไปนอนดีละ
แต่พี่ดีกลัวเขามันได้เหรอ
มัวมก้าวยำ
ไหนก็ดูปือว่าไม่ใช่วัวเขา
ก็จำได้เลยลูก
หรือว่ามันอยู่ที่ห้องตัว เฮ้ย บีบเตะดังเสียงนะ พวกตัวผู้นี่ไม่ใช่วัวพี่คังหรอ
ไม่รู้ใช่ไหม
ไหนว่าวัวเขาหลงมาสี่ห้าตัวเด่นนี่มาหลายตัวเลยนะ โดนะ โด
น่ายิกอ่ะ เรายิกไปหมดอ่ะ ดูวิธีการไล่ต้อนงัวนะทุกคน
วันนี้ เอ่อเขาเรียกชื่ออะไรนะ
นายวิตามิน
วันนี้นายโอ้ยอารมณ์เสีย นายโอ้ยหน้าบึ้งมาก ต้นข้าวทั้งนั้นเลย ไม่ใช่ นายโอ้ย อย่า
ไหนไว้หมูอีกแล้ว <laughs> ไหนไหนไว้
แล้วติดตามอืม ครับโยนแล้วครับ นายโอ้ยหยุดดูโอ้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  เอ้ยไม่ดีเลยนะทำลายสิ่งแวดล้อมอ่ะ
เออไหนไว้ไหนไว้
ลงเลไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวตามไปเก็บทีหลัง
ไปตามน้ำแล้ว
เราเราตานี่อ่ะปล่อยไปนี้อ่ะ
โอ้ย
ตานี่อ่ะ
แล้วมันชอบไปเดินขอบๆมา
ไหนโอ้ยโมแล้วไหนโอ้ย ไหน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 โอ้ยไหนโอ้ย
อืม <laughs>
ดูวิธีการไล่งัวนะทุกคน ไอ้เหมือนเหยี่ยววิตา
สงสารวัวนะต้นเอาวัวจะจี เพราะว่ามัน
อืม
วัวจะเยี่ยวชาติไปตีมันเพื่อน
ป้าไปนี้อ่ะ เราไปไปหนังกันไหนนู้นเรา ฮะ อ่าไปกันนะไปจอดรถไป ไปพูดไป
แล้วไงนู้นอีกแล้ว
เออ
แล้วกลับกี่โมง เอา ถึงไปไหนแล้วแล้วเนาะ ดีเลยแล้วเรามองเห็นนะ
ไป โบ๊ทระวังนะ ไปเข้าที่ร่มก่อน โบ๊ทอยู่ที่ร่มก่อนลูก
มาแล้วมาแล้ว
นี่นี่นี่มาอยู่ที่ร่มก่อน
ทำไม
ร้อนนะ
ไอ้บอสไปรอตรงนั้นไหม
ไม่ต้องมาไปพร้อมมัน
ทำไมล่ะป้าทำไมมันเป็นไร
มัน อ่าอ่านู่นนู่นมันไปเจือกวางเลย
ว่ารถน้ำไป
นี่ นี่นี่เรียกเรียกหาแม่มันเลย
ลูกแม่มันไหมล่ะ
นี่นี่เรียกหาแม่มัน
แล้วถึงวันนี้ไปทางรถน้ำแล้วเด้อ อืม แต่บอสมันเป็นอะไร มอ ถือตาแล้วไม่พอใจแล้วไม่พอใจ ก็ดูเดี๋ยวถือตา
ดูดิ ต้นต้นต้น ต้น
โบ๊ท
โอ้
นี่เรียกหาแม่
มอ
เด็กกันหมดแล้ว
มอ ถือตาแล้วไม่พอใจแล้ว